เดี๋ยวผมวันนี้ผมจะมาเล่นแรงกันนะฮะไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะฮะฝั่งเราผมฝั่งผมไม่มีแท้งเลยนะ ไม่มีแท้งที่ดีโอ้ยหน่วง อย่าส่งมาดิ นี่นี่จนลืมใครคนหนึ่งที่เขาโอ้โห my god อืม ไปนัดหนึ่ง มาเจอดิ แตก ไม่แตก เอาไปสักนัดไหม หา แม่ พวกนี้จริงๆเลย โอเค ผมเคลียร์คลิปต่อนะฮะ ได้ยินไหมเนี่ย น่าจะได้ยินอยู่เนาะ อืม เดี๋ยวต้องเปิดเสียง โอเคนะฮะปึ๊บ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 อืมอืมลากลากเข้าลากเข้าตรง toxic toxic ฮ่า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 เออโอ้ยไวโอเลตเสือกอีกแล้ว ให้เวลาแก้ตายอยู่ใกล้ตายเจ็บอยู่ ถ้าไวโอเลตไม่ยุ่งนะเอาจริงได้อยู่ เปิดไมค์ไปหนึ่งฮัลโหลเอฟได้ยินไหม ตื้อดื้อดื้อดื้อไม่อยู่เนาะ ดันป้อมไปดันป้อมไปกำลังไปเรียนบนรอไปหนึ่ง ซูก้าแพ้ทางอะไรตัวอะไรล่ะตัวอะไรในฝั่งเราบ้างไม่มีใช่ไหม ไม่ตายนะ เพื่ออะไรเนาะเขาไปตายเพื่ออะไรนาคอสตายเพราะอะไรล่ะ สองตัว อ๋อแล้วก็ตาย ไอ้บอกเราเรามาเราแค่มาดักฟ้าเฉยเนาะ แม่มันเข้าขากันดีจริงเลยทำไมเขาไม่มีอย่างนั้นบ้างนะ ชิบหายละ โอ้ขี้โกงลุมอีกแล้วเก่งจริงเลย ทำไมต้องลุมด้วยเนี่ยไม่เข้าใจฮะ พวกนายลุมกันทำไมเพื่อนเลล่างเลล่าง ไหวไหมนะไหวไหม นาคอดนาคอด แวนดาเลนกาไปแวนดีมาก โอ้โหอะไรของซูก้าวะเข้ามาหลอยเขาแต่ตัวเองเกือบตายมันคืออะไร มากันเยอะเกินบางทีอะ กันป้อมบ้างก็ได้กันป้อมบ้างก็ได้ไม่ต้องให้เขากันให้กันตลอดนะ ไม่ได้เปลี่ยนเลนเลยเนี่ยยืนอยู่เลนเดียวเนี่ยฮะ อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะโดน มีคลิปไป เคลียร์คลิปไป โอเคเคลียร์คลิปแล้วรอแป๊บนึงสกายฟอร์ไม่ได้ใช้สกายฟอร์ยัง แตกเรียบร้อย นั่นไง ต้อหนาต้อตา อหย่างครับ ผมก็ตายยากตายเย็นเกินหมอทอด มาดินาคอสมาดิ เดี๋ยวจะคว้างให้สมใจอยากเลยเพื่อน ตายยากตาย อะไร ตายยากตายยากนะ ไม่ไปช่วยก็ผิดใช่ไหมเนี่ยโอ้ ไม่ต้องช่วยหรอกมั้งเอาจริงๆดูสภาพ อ่าต้องช่วยแหละต้องช่วยแหละต้องช่วยแหละ ถอยก่อนถอยก่อน เออเออเออจะตายเออ หิวสู้หิวสู้ไม่ไหวไม่ไหว เจ็บสุดๆแล้ว toxic ห้า toxic ห้า ตัวให้ใกล้ทายก็พอ เรียบร้อยเคียวทำเคียวโอเคเสียเคียวแล้วเดี๋ยวไปกันกลาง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 กันกลาง สามนาทีอยู่สามนาทีอยู่ได้อยู่ได้อยู่ เกมเร่งจังเนาะ มาโดนอะไรอ่ะ อ๋อโดนลุมโดนลุม โอ้ทีมมัน ใช่ นะครับบอก what the fuck แน่มันเก่งจังเลยเพื่อนเท่ากันไหมทางนั้นอ่ะจำนวนเท่ากันไหม เก่งจังเลยเพื่อน เหมือนกูเหมือนผมกลัวเออโอเค อันนึงก็ เดี๋ยวออกไปจับ เพื่ออะไรเพื่อนแจก มาไม่คนเกือบแจกเขาเลยเพื่อนโดนเราตบไป ตายอยู่ ต้องเคลียร์คีปใช่ไหมเนี่ยแป๊บนึงเคลียร์คีปก่อน บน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 โอ้ต้องเก่งจริงเลย ไปการเลบนแป๊บนึงรอก่อนนะเอ็มเดี๋ยวกำลังไปการเลบน กาลีแกนี่มัน ทรหนด หน้าฟ้าซะจริงๆเลย โอ้ shutdown what the heck คีวีล่ามันไปฆ่าเยอะตั้งแต่เมื่อไหร่ทำไมมันชัดโดน shutdown ล่ะเอ็ม เอบอกวีล่าเก่งแต่ละใช่ไหม อืม ล่าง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 เฮ้ยไปบนก่อนไปบนก่อนเคลียร์บนก่อนเคลียร์บนก่อน จนลืมว่าใครคนหนึ่งเขาต้องการกินข้าวเย็น กับเขาเพื่อที่จะได้เจอเออเออเอออย่าลุมลุมเออ ฉันมันก็เหมือนระเบิดอันหนึ่งที่ชอบเล่นเกมเจ็บไปดิเจ็บไปดิน้องๆเจ็บไปดิ เอาพิษนะ เออพิษเออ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 พิษพิษ ไม่ดีละไม่ดีละ แตก เออ ตายตายเจ็บแตกสามไปดีมากดีมาก ไปกลาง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 กลาง อืม เอบอกนี่ปิงปกติเหรอวะอะไรประมาณนี้ กลางกลางเพื่อนไปกลางไปกลาง ช่วยใครแล้วใครมีความสุข ช่วยใครเขาคลายทุกข์ใจ กลาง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  ส่วนใหญ่เกมมันก็จบประมาณ สิบสามถึงสิบแปด นาทีแหละ มันไม่ยาวมากหรอก เอาจริงๆ เคลียร์คลิปเลนล่างนะเพื่อน เดี๋ยวเราไปเลนกลางให้ เดี๋ยวเราไปเลนกลางกับวีล่านะ โอเคไหม รอแป๊บนึง ไวโอเลตลาดบับ โอ้ยเอ็มอย่าเพิ่งตาย เอ็มรอก่อน อย่าเพิ่งตาย เดินผ่านกันไปทีเดียว เอาฮิวให้ละ ช่วยใครเขามีความสุข อะไรอะไรเลอะเทอะอะไรอะไร อะไรอะไรจะทำอะไร มาละมังก้า ตัวป่าพวกเกียนทุกชนิด มาละจ้า เอาเดินหนีเฉย กาลีมาเพื่ออะไรนะเพื่อน มาเพื่ออะไร กาลีเพื่อน เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเอายังวะ ลุมแต่เอ็มเนาะ คนอื่นนี่ไม่เอาแม่ มันเก่งแต่ลุมยิงเลย เอาสักหน่อยไหม พีชสักหน่อยไหม หลายรอบนะ โอ้ย ตัวป้อมเก่งจริงเลย จัดการบนดิ โอเค เอารอดก็คิดว่ารอดก็เอา ใคร ไวโอเลตเหรอ แวนหรือไวโอเลตเอ็ม ไวโอเลต มันน่าวะ เฮ้อ มันน่า แล้วก็ด่าว่าเล่นไม่เป็น ก็ดูเพื่อนร่วมทีมสุด epic นี่สิ อะไรมา อืม ไม่ไหวอ่ะ สู้ไม่ไหวมัน damage แต่ละคนมันหนามากเลย อืมมาช่วย โอ้ ดักไป ดักพิษไป ดักพิษไป ไม่ไหวละ จะไม่ไหวละ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว กูเดี๋ยวเดี๋ยวเขาโดนล้วงแน่ โดนล้วงแน่ อย่างเงี้ย โดนล้วงแน่ มันไม่สังเกตอันนั้นกันเลยเนาะ อาแท็กดิ อาแท็ก โอ้โห ติดตันแวน ว่าซูก้ามันแพ้ตัวซีซีจริงๆเออ เออ เออ เอาดิ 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 ตาย อ้าว ไม่เคยได้คิว เดี๋ยวฮิวให้ไม่เป็นไร เออ เออ มันน่าวะ เอาฮิวไป จบไป จบไป ออกมา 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 มันเสียตัวกันป้อมเยอะไปมา เยอะมากแล้ว เลนกลาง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  ทีดันเลนกลางเลยดันเลนกลาง ครึ่งหลอดแล้วครึ่งหลอดแล้วจะจบแล้วโอเค สวยสวยสวย อย่ากวนได้ไหมวะไปไกลเลย
เขายังเสียอยู่เยี่ยวแตก
เออ อ๋อรู้แล้ว อย่างนั้นเหรอคิดอย่างนั้นเหรอ อุ้ย skill skill สอง เออพีทันพีทัน ปึ้งเอ้ยเกือบตายเกือบตายฮิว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 
มาที
อย่าพูดได้ไหมอัดคลิปอยู่โอ้เนาะ ฮิวอยู่แป๊บนึง
บอก
เออ
เรียนเสร็จก่อน
ได้ได้
เดี๋ยวเรียนเสร็จจะมาเล่นด้วย
ได้ได้ โอเคโอเคจบได้ไหมเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ยากเกิน ไม่ไหวอ่ะเอ็มคนเดียวไม่ไหวอ่ะ โอ้ยต้องต้องถอยก่อนต้องถอยกลับ อืม พยายามอย่าลืมใช้ skill ulti ของไงอันนั้นนะเพราะว่ามันจำเป็นต่อทีมมากพูดจริงๆจะสู้ไหวไหมเนี่ยต้องหาวิธีถอยกลับก่อนเดี๋ยวถอยกลับ ไปฟาร์มฝั่งศัตรูดิ ฝั่งศัตรูมันไม่ได้ฟาร์มเลยนะ เอาโทษนะมันนี้ไม่ได้ตั้งใจของแท้พูดจริงๆพูดจริงๆไม่ได้ตั้งใจ เขาแค่อยากฮิวให้นายอ่ะฉันกลัวนายตาย เดี๋ยวจะขอไฟกลางแป๊บนึง ว่าแต่มันลาดลาดไปนายลาดลาดบัฟนายไปกี่รอบแล้วเพื่อน ฮัลโหล สี่รอบห้ารอบเนาะ ลาดบัฟลาดใครไม่ลาดลาดบัฟอันนี้นี่คือมันผิดมหันต์เลยนะเนี่ย พูดจริงๆเขาเข้าใจความรู้สึกของคนที่โดนลาด แล้วมันก็ โอ้โหสองสี่สิบสอง ไอ้แม่สุดคุณก็มาไม่ไม่สองสี่สองสี่อะไรอ่ะสองสี่สิบสองเหรอ ไม่ใช่สองสี่ไม่ใช่สิบสอง นายเนี่ย เลยสองสี่แปดใช่ อันนี้สองสี่สองเอ็มบอกว่าเดเทคใช่ไหม แม่สุดคูณบ้านไหนสอนเรียบร้อยแจกอีกแล้วจ้า ช่วยใครเขามีความสุข ช่วยเออจะตายจะตายห้ามห้ามกิ้งห้าม tactical fire เกือบไปแล้วเกือบลง tactical fire แล้ว ห้ามเผลอเด็ดขาดพวกเนี้ยอันตราย สักหน่อยไหมเออเจ็บ ดีนะแวนเป็นตัวที่แบบ ผิวอ่ะแวนเล่นแวนแวนผิว เดี๋ยวก็ตายผิวอ่ะแรงมากเดี๋ยวก็ตายผิว ไหวไหมเนี่ยไหวไหมเนี่ย โอเคเคลียร์เลนล่างเดี๋ยวเดี๋ยวจบเลนล่างเลยก็ได้ จบเลยจบเลยบ๊ายบายเสียเวลา เกมใจเย็น ขนาดนั้นเหรอเพื่อน กลัวจังเลยเออช่วยสุดๆแล้วเพื่อน ขอโทษนะ เราช่วยนายได้แค่นั้นจริงๆ เพราะเราเองก็จะไม่ไหวอะน่ะ อืม เขาสุดๆแล้วนะ ช่วยสุดแล้ว ช่วยกันนี้คือแบบหอบสังขารแล้วอะรับหอบสังขารรับรับรับ damage แทนอะกี่นาทีสิบสองนาทีเร็วจังวะ กินเวลาโคตรเร็วเลย จบเลยก็ได้ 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 อยากจะ ได้สิ เนี่ย จบเลย รออะไรล่ะ เอาก็จบดิ ดูดู creep ตี ดู creep ตีป้อม นี่ creep ตีหรืออะไรเนี่ยทำไมมันตีแรงจังอะโอเคนะ เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้ก็ขอจบการการบันทึกไว้แค่นี้นะฮะ ไว้เจอกันพรุ่งนี้เนาะ